ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็เจอกับ ลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลนะครับเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ ลุงตั่นก็จะนำสูตรหวยมาฝากพี่น้อง นะครับก็เป็น หวยฮานอยนะครับฮานอยงวด ประจำวัน พฤหัสบดี ที่ยี่สิบสามสิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อย ประจำวันที่ ยี่สิบสี่เนาะไม่ใช่ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสี่สิงหาคม สองห้าหกหกนะครับ วันที่ยี่สิบสามนั่นออกไปแล้วเนาะ ก็ สูตรที่ ลุงตั่นให้ไปนะครับก็มา สามนอยเนาะมาสามนอย ก็มีนอยเฉพาะกิจนะครับ เข้า หนึ่งหกนะครับ ต่อมาก็ นอย พิเศษนะครับ ก็เข้าบนสี่เก้าแล้วก็ อีกนอยหนึ่งก็คือนอยปกตินะครับก็เข้าล่างเก้าสี่นะครับงวดนี้ มาสามนอยนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องที่โชคดีด้วยนะครับ สำหรับงวด วันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมนี้นะครับลักษณะของ สูตรนะครับ จะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูตัวเลขในตารางก่อนนะครับอันดับแรกนะก็ หลังจาก หาผลลัพธ์ เรียบร้อยแล้วนะครับก็เอามาลงในตารางนะครับ ทั้งหมดก็มีอยู่สี่ช่องนะครับ ก็เอาผลลัพธ์มาลงนะครับช่องที่หนึ่งนะครับผลลัพธ์ที่หาได้ก็คือ สี่นะครับ ช่องที่สองก็คือ หนึ่งนะครับช่องที่สาม เจ็ดนะครับแล้วก็ช่องที่สี่ ก็คือสองนะครับ ซ้ายขวานะครับก็ เอาผลลัพธ์เนาะบวกลบหนึ่ง นะก็จะ ได้ตัวเลขที่จะลงในช่องนะครับ ทีนี้ก็บวกหนึ่งก็เป็น ห้านะลบหนึ่งก็เป็นสาม อ่าช่องที่สองบวกหนึ่งก็เป็น <coughs> สองนะลบหนึ่ง เป็นศูนย์ อ่า เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด ลบหนึ่งเป็นหก ครับแล้วก็ช่องสุดท้าย อ่า สอง บวกหนึ่งเป็นสาม อ่าลบหนึ่งเป็นหนึ่งเนาะอ่าก็ได้ครบทั้ง สิบสองช่องนะครับทีนี้ก็เอา กลุ่มตัวเลขนะครับใน ช่องนะครับมาหา เลขเด่นนะแล้วก็ เอามาจับชุดนะครับนะก็จะ เหมือนเดิมนะครับก็จะพิจารณาจากตำแหน่ง ตัวเลขในช่องนะครับที่มาบ่อยที่สุดนะครับ ก็จะ นำมาเป็นเลขเด่นนะครับงวดนะครับลุงให้เด่น เด่นสามนะรอง รองสองนะครับก็ น้อง เอฟ ซี ก็ ชอบตัวไหนเนาะชอบสามก็รูดสาม ชอบสองรูดสองครับ ส่วน การจับชุดนะครับ ลุงก็จะเริ่มจาก น้อยขึ้นไปเนาะน้อยขึ้นไปมากนะครับก็เริ่มต้นที่ ศูนย์หนึ่งเนาะศูนย์หนึ่ง หนึ่งห้า สองสาม สองห้า สองหก ต่อมา สองแปด สามหนึ่ง สามหก เจ็ดสาม แล้วก็ แปดสี่ครับนี่ก็เป็น ตัวเลขนะครับทั้งหมด สิบคู่นะครับหรือว่าสิบชุดนะครับทีนี้ก็เราก็จะมา พิจารณานะครับ คัด ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็เน้น ตำแหน่งนะครับหรือว่าคู่ที่ อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ คู่ที่หนึ่งนะให้ ตำแหน่ง คู่นะครับคู่นี้นะ คู่นี้นะครับ คู่ที่สองคู่ที่สี่เนาะ คู่ <coughs> โทษนะครับ ตำแหน่งนี้นะ คู่ที่ ตำแหน่งที่สองกับ ช่องขวาสุดนะครับ <coughs> หนึ่งกับห้านะครับ แล้วก็ ตำแหน่ง เยื้องนะครับช่องข้างบนนะครับกับช่องที่สองขวามือนะครับ สองสามสามสองเนาะ ต่อไปนะครับ มาดูช่องข้างล่างนะครับเยื้องตัวนี้นะ ก็คือ สองหกนะครับ ก็ได้มา สามแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ข้างบนนะครับช่อง ตรงกลางนะครับเยื้องมา ทางซ้ายมือนะครับคือ ตัวนี้นะครับสามหนึ่งแล้วก็สุดท้าย คู่นี้นะครับ คู่เยื้องคู่นี้นะ ก็คือเจ็ดสามนะครับ พี่น้องก็ได้ รับชมกันไปนะครับ มองสูตร มองสูตรนะครับมองผลลัพธ์นะครับหรือว่ากลุ่มตัวเลขสิบสองช่องนะครับ แล้วเทียบกับที่ลุงวางนะครับ ถ้ามีความเห็น แตกต่างจากนี้นะก็ สามารถจับจุดเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ก็อย่าลืม ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อ เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ ก็ได้รับชมสูตรกันไปแล้วเนาะ ลุงตั่นก็ นำเสนอนะครับแล้วก็จัดวางตัวเลขเหมือนที่เคยทำมาเนาะ จากสิบคู่นะครับก็วงให้ครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ พี่น้องได้มีทางเลือกเนาะบางทีก็ เข้า ตัวเลขที่วงให้นะครับเข้าตัวเลขที่ไม่ได้วงก็มีนะครับอย่างเช่นงวด ที่ผ่านมาเนาะ ตัวที่เข้าก็คือตัวที่ไม่ได้วงครับ ก็มา ทั้งสามหน่อยเลยนะครับ ก็ เป็นแนวทางนะครับให้พี่น้องได้ตัดสินใจนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งนะครับเพื่อ ไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ ก็เจอกันใหม่นะครับ คลิปต่อไปนะครับ หวังว่าทุกคนก็คงจะ โชคดีเหมือนเดิมนะครับ ขอให้มันหมานนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ